ป๊าดทุกคน มะม่วงโชคอนันต์รุ่นที่สองนะคะ ที่แม่เขาปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ออกลูกอีกแล้ว แล้วก็ลูกออกดกมากๆเลยนะคะ เห็นแล้วก็น่าชื่นใจ เพราะว่าตั้งแต่ปลูกมาเนี่ย ต้นเนี้ยออกลูกออกหมากให้กินตลอดเลย แล้วก็มะม่วงแต่ละต้นที่ปลูกมาเนี่ย ของแม่ดกทุกต้นเลยนะคะ แล้วก็ต้นเนี้ยก็จะเป็นต้นเก่าต้นแก่ ซึ่งจะเป็นมะม่วงกิ่งตอนเหมือนกันที่แม่เขาได้กิ่งตอนมานะคะ แล้วก็ปลูกไว้หลายปีแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีก่อน จริงๆแม่เขาจะปลูกต้นมะม่วงไว้เยอะเลยนะคะ ปลูกไว้แทบจะรอบนาเลย เป็นหลายสิบต้น หลายปีก่อนเกิดวิกฤตก็คือเป็นเกิดภัยแล้งนะคะทุกคน เกิดภัยแล้งอยู่ปีหนึ่ง ซึ่งปีนั้นเนี่ยทำนาได้ปีหนึ่งคือครั้งเดียวนะคะ นาปี หลังจากนั้นก็คือน้ำเหมือนกับน้ำในเขื่อนไม่มีน้ำในแม่น้ำไม่ค่อยมี เขาก็จะมีการกักเก็บน้ำไว้ให้เพื่อทำการอุปโภคบริโภค ไม่ได้ปล่อยตามคลองชลประทานหรือว่าสูบมาทำนาเหมือนที่เราทำนากันทุกๆปีหรือว่าหลังๆมานี้นะคะ ช่วงนั้นมะม่วงที่แม่เขาปลูกนี่คือแบบหายไปเรียบเลยนะคะ ต้นเฉาแบบว่าเขาเรียกว่าตายแล้งไปเลยนะคะ หลายต้นเลยก็ต้นเนี้ยเป็นต้นที่ยังคงอยู่ แล้วก็จะมีหัวไร่ปลายนานะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเหลืออยู่สักประมาณต้นสองต้นเองนะคะ ซึ่งต้นเนี้ยเขาก็จะให้ลูกให้ผลกินตลอดเลย แล้วก็มีผลดกทุกปีนะคะ แล้วก็จะมีสองรุ่น รุ่นแรกแล้วก็รุ่นหลังเขาจะเรียกว่าเป็นมะม่วงทวายที่บ้านเรานะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยฝนไม่ค่อยมีร้อนจัดแล้งจัด ลูกก็ไม่ค่อยติดเหมือนกันนะคะ เห็นแต่แส้เห็นแต่ก้านลูกไม่ค่อยติด แต่ว่าปีนี้ก็พอได้กินกันนะคะ มะม่วงกวนหรือว่าส้มแผ่นที่ได้จากต้นมะม่วงที่เราปลูกไว้เนี่ย ก็ได้หลายโลเหมือนกันนะคะ ที่ได้นำไปฝากเป็นของฝากเพื่อน ของฝากญาติผู้ใหญ่หรือว่าพี่ๆน้องๆนะคะ ที่เขาอยากได้ไปฝากกัน เราก็มาให้ดูกันนะคะ ว่าต้นมะม่วงที่ปลูกไว้เนี่ย ที่นาเนี่ยเหลือกี่ต้นนะคะ